สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องสาวโบค่ะมื้อนี้สาวโบกับสิพาคุณผู้ชมมากินมาม่าที่เขาบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลกค่ะ เป็นเขาใส่พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกค่ะ เนี่ยสาวโบก็ได้ลวกมาแล้วนะคะ อยู่นี่จานนี่ก็คือเบิดสามห่อค่ะก่อนหน้านี้โบก็เคยได้เอามากินแล้วล่ะ แต่ว่าจะเป็นแบบถ้วยค่ะ ลักษณะซองก็จะเป็นแบบนี้ ในซองก็สิมีมาม่าแล้วก็จะมีเป็นอันน้ำปรุงรสของมันค่ะก็สิตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมัน ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำปรุงรสค่ะ นี่เบิดสามห่อเลยค่ะ คุณผู้ชมเส้นมันแบบเหนียวเด้งแห้งนี่ อันนี้ซาโบบ่ทันได้ใส่น้ำปรุงรสมันเดี๋ยวสิมาใส่ตอนนี้แหละค่ะ สามห่อสิกินเบิดบ่บุนี่ <laughs> แล้วโบก็ได้อันไข่ต้มมานำเนี่ยเราก็จะมาใส่กันเลยค่ะ แบบเหนียวเนึบๆเลย ได้เรื่อง ซองที่หนึ่งผ่านไป ซองที่สองเผ็ดขนาดเลยค่ะเทื่อก่อนเนี่ย กินกับสามีนั่นเบิดจักกระป๋องบุอู้แบบไหลยุบๆเลย ตัวนี้ซิมเบิ่งน้ำมันกันน้ำบักพริกซ้ำว่า คือผู้ใดอยากเพิ่มความเผ็ดให้ใส่น้ำน้ำน้ำมันบักพริกตัวนี้ลงไปพร้อมเด้อค่ะ แต่สาวบอกว่า ตัวนี้ก็เผ็ดพอแห้งแล้วอะใส่ลงไปจักซองหนึ่งปากโพงกันเบิด ปากโพงเบิ่งมื้อนี้คู่เทื่อนั้นมีแต่เอามือเช็ดค่ะ มื้อนี้เตรียมกระดาษทิชชู่ไว้นำมาคนให้เข้ากันค่ะบัดนี้ กินนี่คือกินบักพริกเลย แต่ว่าในน้ำอันปรุงรสมันนี่มันก็จะออกหวานๆเผ็ดๆนะคะ แต่ว่าก็มีคำเตือนอยู่ที่ว่าผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้เลยหั่นบ่ควรจะกินปู๊สามห่อเลยเนี่ยค่ะห่อหนึ่งก็บ่แม่นว่าก้อนน้อยๆคือมาม่าบ้านเฮาก้อนหนึ่งก็คือแบบส่ำพี้ส่ำฝ่ามือพี้แมงวันก็อยากกินนำมาเริ่มกันเลยค่ะกลืนน้ำลายเอือกๆ เผ็ดหวานค่ะ ได้นัวอยู่บ่แม่นว่าสิเผ็ดโดดอิหยังเลย แต่ว่าสำหรับผู้มักกินเผ็ดเท่านั้นค่ะจั่งสิกินได้ คือลงไปคำหนึ่งตอนนี้เริ่มว่าออกร้อนคอลงมานำลำไส้มาลำ <laughs> ลำลำท้องแล้ว อาการเริ่มมาแล้วเหงื่อเริ่มแตก แต่ว่าเส้นน่ะเหนียวหนึบดีค่ะ ขอคั่นเวลาแป๊บนึง เดี๋ยวสิใจขาดก่อน <laughs> แก้เผ็ดก่อน ไข่ต้ม เหนียวหนึบ ดึงขึ้นมา คือเส้นบ่ขาดเลยค่ะ อืม หนึบแฮง เขาเกิดมันมาเอามาเสร็จเหงื่อ เอาพี่ เริ่มสั่นแล้ว เผ็ดจนสั่นแล้วตอนนี้ น้ำตาก็เริ่มไหล <laughs> แต่ว่าว่าว่าความแสบบ่น่ะแสบค่ะ เป็นเผ็ดแห้ง สิเบิดบ่มื้อนี้ ท่านไผอยากลองอ่ะ ให้ใส่แต่ตัวนี้มันก่อนเด้อค่ะ คันผู้ใดว่าเผ็ดบ่คักนี่ให้ใส่ตัวนี้ลงนำ รับรองว่าไฟแทบลุกจะออกจากปาก ขนมมาใส่ไปห่อเดียวเลยนี่ค่ะ โคตรเด็ดเลย อันนี้ทั้งเผ็ดทั้งสั่น ทั้งออกฮ้อนปาก เอาอีกก่อนจะค่ำ บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวแล้วค่ะ เขาว่าวิธีที่แก้เผ็ดที่รวดเร็วที่สุดก็คือ กินน้ำอุ่น หรือเอาเกลือมาจิบว่าซั่น ว่าให้กินน้ำเย็นนี่ก็แห้งแต่แบบเผ็ดไปเรื่อยนะคะ แล้วก็นม แล้วก็ ยำหมากฝรั่งค่ะ มันจะเซาเผ็ดเร็ว สำหรับระบบมื้อนี้คือสิ ไปต่อบ่ได้แล้วค่ะ เผ็ดแฮง เบิ่งปริมาณนี่น่าจะกินไปประมาณ ห่อครึ่งค่ะ เพราะว่ามันแผ่นมันใหญ่แฮงนะคะแผ่นบักใหญ่เลยแผ่นนี้ ส่ำกันกับหน้าสาวโบเลย มาม่าแผ่นหนึ่งอะ แล้วก็มีรสชาติเผ็ดร้อน ออกฮ้อนบริเวณ ปากตอนนี้ขึ้นมาประมาณฮอดดังแล้วค่ะ โอ้ยหมาก็จะเป็นไห้กัน ไปเลยแม่ ทั้งหมาทั้งคนเนี่ยออกฮ้อนใส่กันแล้วก็ตอนนี้สำหรับมื้อนี้สาวโบก็ขอลาไปก่อนกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวไปหาอิหยังแก้เผ็ดก่อน สำหรับผู้ใดสนใจก็ไปหาซื้อกินเด้อค่ะ ผู้ใดอยากลองว่าเผ็ดส่ำใดเนี่ยจัดเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ขอสาวโบขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ